อคอม เป็นหมอหนุ่มหล่อที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เขามีปัญหาด้านความรัก เขาเป็นหนุ่มเจ้าชู้ที่ไม่เคยจริงจัง
Bard ผู้ช่วย เอ ไอ คนใหม่จาก Google รองรับภาษาไทยแล้ว
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกๆช่องทางของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ใครยังไม่เป็นสมาชิกติดตามกดถูกใจหรือสมัครสมาชิกได้นะครับผมก็วันนี้เรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ ก็หลายคนรู้จักกับ ChatGPT แล้วก็ เอ ไอ หลากหลายตัวกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้หลายคนก็อาจจะรู้จัก Bard ของทาง Google แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รองรับภาษาไทยข่าวดีครับแหมสัปดาห์นี้ก็กลางเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ก็รองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใช้งานได้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ บนคอมพิวเตอร์ก็ระบบปฏิบัติการ Windows ถ้าเป็นใน Mac, Mac โอ เอส ก็บนน่าจะ Safari เล่นได้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ลองลองบน Windows ลองบน iPhone ผ่าน Safari ลองบน Android ผ่าน Google Chrome ใช้งานได้ทุกระบบปฏิบัติการกันเลยนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ ดังนั้นคุณใช้ Microsoft Edge คุณใช้ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ตัวใดลองเล่นกันดูว่าใช้ได้ดีไม่ดีอย่างไร ถ้าตัวนั้นไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่น แต่ผมวันนี้ผมขอทดลองบนระบบปฏิบัติการ Windows เนาะอ่า Windows M มาที่ Desktop แล้วหาผมใช้เบราว์เซอร์อะไรดี ไม่ใช้ Google Chrome แล้วกันครับ วันนี้ผมต้องใช้
M Media ที่มัน M Media M Microsoft Edge สามสี่เจ็ด Off สี่สี่ ห้า
Microsoft Edge ครับ ผมกดเปิด Microsoft Edge ตึ้งเข้าไป
แท็บใหม่ส่วนบุคคล Microsoft Edge Windows แท็บ Toolbar แท็บที่อยู่
อ่ะ ของผมเปิดเป็นแท็บใหม่นะครับ ใครที่เปิดเข้ามาเป็นเว็บใดก็ตาม อย่าลืมไปที่ address bar หรือที่อยู่นะครับ address bar เลยนะครับ address bar อ่ะกด alternate D นะครับผมอ่ะก็เมื่ออยู่ที่ที่อยู่สำหรับพิมพ์เว็บไซต์ให้พิมพ์ตามผมนะครับ เราเราจะพิมพ์คำว่า
ปุ่ม refresh เรื่องราว
bard dot google dot com นะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย bard หรือ bard B A R D B Bravo A Alpha R Romeo D Delta
บล็อกดังข่าว I P
B A
คอม C R R C D D N
R D อีกครั้งหนึ่งนะครับ B Bravo A Alpha
บัตบัตดอทกู
R Romeo D Delta นะครับ แล้วก็ google com นะครับ จุด
บัตดอทดอทอัน
G O O G L E
บัตบัต G G O O G L E Google C O M M N C
com นะครับ google com
บัต dot google dot com กดแท็บแล้วกด enter
อ่า คงจะไม่ต้องสะกดหรือสะกดให้ดีก็ได้นะครับ G ก็คือ G Golf O Oscar O Oscar G Golf L Lima E Echo แล้วก็ com นะครับ dot แล้วก็ C Charlie O Oscar M Mike อ่ะ ตัวสะกดครบแล้วนะครับ bard dot google dot com enter ตึ้งเข้าไป
กำลังโหลดเพจลองดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์
อ่า เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี ตาทิพย์นะครับสำหรับใครใช้ Android ก็อย่าลืมเข้าที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ bard dot google dot com ที่ช่องที่อยู่ Safari บน iPhone ก็เหมือนกัน เข้าไปแล้วก็อย่าลืมล็อกอินด้วยบัญชี Google ของคุณนะครับ เขาก็จะบอกดำเนินการต่อในชื่อ Gmail ของคุณ แล้วก็กดยอมรับ accept กันไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปจนเสร็จสิ้น พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ผม Control Home ปุ๊บ
Out of Edit Banner Landmark Button Expand เมนูหลัก
อาจะมีเมนูหลักตรงนี้เราเข้าไปลบในส่วนของกิจกรรมที่เราพูดคุยตั้งค่าต่างๆ ใช้ธีมมืดของ Google Bard ได้นะครับ ก็เป็น เอ ไอ ซึ่งเดี๋ยวลองมาสำรวจหน้าเว็บกัน ก่อน
Clickable Google Bard
อันนี้ผมล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ
ลิงก์ไปที่หน้ากิจกรรม Bard
อ่า ตรงนี้เราสามารถไปที่หน้ากิจกรรมของ Bard ได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นอื่นๆได้ด้วย
เมนู button collapse sub menu เปิดเมนูความช่วยเหลือ
อันนี้ก็คือเมนูคำช่วยเหลือ
เมนู button collapse sub menu เปิดเมนูการตั้งค่า
อันนี้แต่ละระบบปฏิบัติการนะครับ อาจจะใช้ไม่เหมือนกัน อย่างตอนนี้ เอ็น วี ดี เอ ผมก็จะกดลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ
Button collapse Google Button บัญชี Google colon นายหมอคอมสิทธิโชควงเล็บเปิดมอ
อ่า อันนี้ก็คือบัญชีของผมนะครับ
Navigation และ button เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครประเทศไทย
ถ้าบนคอมพิวเตอร์เราเปิดให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งก็สามารถถามอะไรได้เพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ตั้งด้วยเนาะ
Button จากที่อยู่ ไอ พี ของคุณ delete button อัปเดตตำแหน่ง
เนี่ยเขาเขาเช็คจาก ไอ พี ของ ผมนะครับ
But button อัปเดตตำแหน่ง
เพราะว่าผมไม่ไม่ได้กดอนุญาตเปิดตำแหน่งนะครับ แต่เขาก็รู้ว่าเรา ไอ พี เราอยู่ไหน
Main landmark นี่คือ Bard ผู้ช่วยที่คอยสร้างสรรค์และช่วยเหลือคุณฉันมีข้อจำกัดและอาจไม่ถูกต้องเสมอไป
เนี่ยนะครับจำไว้ว่าตอนนี้ เอ ไอ ตัวนี้ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะ ยังอาจจะเนี่ยเขาบอกแล้วอืมอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปดังนั้นเราต้องมีวิจารณญาณในการใช้งานนะครับ
แต่ความคิดเห็นของคุณจะช่วยพัฒนาฉันได้
แต่ว่าเราใช้เขาบ่อยๆ สอนเขาให้รู้ไม่ใช่สอนผิดนะ ก็อืมจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในอนาคตแล้วกัน
ถ้าไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากตรงไหนลองใช้ prompt ต่อไปนี้ดู
อ่าก็ก็จะมีคำสั่งต่างๆ แนะนำมาให้เรา
Button วางแผนเมนูมื้อเช้าหนึ่งอาทิตย์แบบสุขภาพดีและทำได้
โอ้โหเนี่ยวางแผนเมนูมื้อเช้าเหรอครับ ก็ข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียวหมูปิ้ง กินอย่างนี้ทุกวันไม่ดีให้ Google แนะนำหรือ Bard แนะนำกันดีกว่า
Button สอนวิธีปลูกผักออร์แกนิกไว้กินเองง่ายๆหน่อย
อ่าปลูกผักออร์แกนิกให้กินโอ้โหเออเขามีโครงการปลูกต้นอ่อนทานตะวันในสัปดาห์หน้านะเห็นแต่ว่าไม่รู้เต็มหรือยังนะครับผมเออจะไปปลูกเอ่อชอบกินหญ้าอืมต้นอ่อนทานตะวันนะครับผม
Button บอกสูตรทำส้มตำห้าแบบโดยการเขียนลงเป็นตาราง
อ๋อเนี่ยครับอันนี้คือตัวอย่างไปเรื่อยๆนะ ครับ
Click out of it button unavailable ส่งข้อความ
อ่าก็อ่า
Bard อาจแสดงข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม ซึ่งไม่ได้แสดงถึงมุมมองของ Google
เนี่ยแหละครับตรงนี้ฟังตรงนี้ดีๆนะครับเพราะว่าดังนั้นข้อมูลที่เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและเป็นความลับหรือเป็นความปลอดภัยของคุณแนะนำว่าอย่าพิมพ์ลงไปในนี้นะครับพอเข้ามาในตัวหน้าเว็บของ Bard ที่ใช้งานได้แล้วนะ ครับ
Banner landmark
ให้กดตัว Echo นะครับหรือถ้าใครที่ใช้ Safari บน iPhone หรือ Chrome บน Android เนี่ยก็หาช่อง
Main landmark Clickable input สำหรับข้อความคำสั่ง edit multi line ป้อน
อ่า
prompt ที่นี่
อ่า input สำหรับข้อความตรงช่องนี้นะครับผมเราก็ space bar เข้าไปหรือถ้าใครเข้ามาเนี่ยมันก็จะป๊อกอย่างเงี้ยเราก็ space bar ดังป๊อกแล้วก็พิมพ์สอบถามได้อย่างผมจะให้อ่า
ไทยอังกฤษไทยวงเล็บเปิดแอร์กอเกาเององูนอหนูยอยักษ์อายอยักษ์แต่งนิยาย
แต่ง นิยาย อ่า
space พอรอเรือเออากอไก่
พระเอก นี่ผมพิมพ์นะ จริงๆ เราสามารถถ้าใช้บนคอมพิวเตอร์เนี่ย เราสามารถใช้ไมโครโฟนร่วมกันได้ แต่ต้องกดอนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนนะครับ รวมถึงถ้าบน Android iPhone เนี่ย ก็ใช้ป้อนตามคำบอกได้ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
พระเอกแต่งนิยายพระเอก selected
อ่า
blank กอไก่ blank
พระเอกชื่ออ่า
ชอช้าง
เดี๋ยวผม
อือเอออ่างชื่อ space นอหนูอายอยักษ์มอปอคอมอม้านายหมอคอม space
อ่านายหมอคอม อ่ากำลังหา เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ภรรยาคนที่สอง อืม ไม่ใช่สิ อ่า พระเอกชื่อนายหมอคอม อ่า แล้วอันนี้นะครับ ชื่อเรื่อง อ่า ชื่อเรื่อง
ชอช้างอือเอออาเอรออือเอออ่างงองูชื่อเรื่อง space
อ่า อ่า
คอควายนอหนูเอจอจานโทอาชอช้างอูโทคนเจ้าชู้
คน เจ้าชู้
space
อ่า
space
คนเจ้าชู้
ทอทอีเอ
ที่ หาแฟนไม่เป็น
หออาแอฟอฟันนอหนูไอมอมาเอเอปอปลาไม้ไกลนอหนู
คือเรื่องของการใช้ เอ ไอ ครับ มันจะเป็นเรื่องของการที่เรามีในส่วนของคำที่เราถามเขา แต่ถ้าเรากำหนดเนื้อหาลงไปเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะ อ่า generate หรือว่าประมวลผลคำตอบหรือสิ่งที่คุณต้องการให้ถูกต้องมากที่สุด เสร็จแล้วนะครับ ให้แท็บมาหนึ่งครั้ง
ที่หาแฟนไม่เป็น
อ่า
button ส่งข้อ main landmark clickable button ไมโครโฟน
จะมี button ไมโครโฟน อ่า หรือ อ่า สำหรับในส่วนของถ้าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมี button ไมโครโฟนนะครับ ให้เราสามารถที่จะพูดเหมือนป้อนตามคำบอกนะครับ แต่ต้องกดอนุญาตก่อนนะ แต่วันนี้เราจะ
button ส่งข้อความ
อ่า เลื่อนลูกศรลงมาจะมีคำว่าส่งข้อความก็กด enter ส่งไปเลยครับปึ้ม
บัตรกำลังพิมพ์
เนี่ย แล้วเขาก็จะบอกว่า Bard กำลังพิมพ์นะครับ อ่ะ คราวนี้วิธีการ Control Home อ่ะ
บัตรตอบกลับแล้ว
เนี่ย Bard ตอบกลับแล้วครับผม อ่ะ Control Home ครับ
banner landmark
แล้วกด H Hotel อ่า มาที่ Heading นะครับ
navigation landmark ล่าสุด heading level หนึ่ง
เนี่ยครับล่าสุดนะครับ ถ้าคุณพิมพ์เยอะเนี่ย โอ้ ล่าสุดของคุณก็จะเยอะไปเลย แต่ผมลบทิ้งไปหมดแล้วครับ อ่า เดี๋ยวมีว่างๆ ถ้าใครติดปัญหาเรื่องว่าจะลบในส่วนของ อ่า การสนทนากับ Bard ยังไง สอบถามเพิ่มเติมกันได้ หรืออยากให้ทำสื่อบอกได้นะครับ
button แต่งนิยายพระเอกชื่อนายหมอคอมชื่อเรื่องคนเจ้าชู้ที่หาแฟนไม่เป็น
เนี่ยครับ นี่พอเราเลื่อนลูกศรลงมาก็จะเป็นข้อความที่เราถามล่าสุดกันนะครับผม
button เปิดเมนูสำหรับการดำเนินการที่เกี่ยวกับการสนทนา
อ่า นี่ครับ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เราก็กดลูกศรลงมา
button เขตราชเทวีกลุ่ม button จากที่อยู่ button อัปเดตตาม main landmark heading level สองแต่งนิยายพระเอกชื่อ button แก้ไข
อ่ะ เราสามารถแก้ไขได้
button โคดูร่างคำตอบอื่นๆ
ดูร่างคำตอบอื่นๆ คือถ้าเราไม่กดตรงนี้มันก็จะมีร่างคำตอบที่ดีที่สุดที่เขาส่งมาให้เรา กดลูกศรลงมา
button ฟัง
เนี่ยนะครับ ปุ่มนี้น่าสนใจคือฟัง แต่เดี๋ยวเราลองขออนุญาตกดลูกศรลงนะครับ
นายหมอคอมเป็นหมอหนุ่มหล่อที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่เขามีปัญหาด้านความรัก
โอ้โห นายหมอคอมประสบ อ่า เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จด้านการงาน แต่มี มีปัญหาด้านความรัก โอ้โห เขาแต่งเลยแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากอ่านด้วยเสียงตาทิพย์เนี่ยครับ คุณกดลูกศรขึ้นไป
button ฟัง
เนี่ยจะมี button ฟัง จะเป็นการใช้เสียงของ Google เสียงนี้ เดี๋ยวเราลอง Space Bar ฟังพร้อมกันนะครับ
กำลังดำเนินการ
อ่ะ รอแป๊บนึง
หยุดชั่วคราว
นายหมอคอมเป็นหมอหนุ่มหล่อที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เขามีปัญหาด้านความรัก เขาเป็นหนุ่มเจ้าชู้ที่ไม่เคยจริงจังกับใครสักคนเลยสักครั้ง ผู้หญิงหลายคนเข้ามาในชีวิตของเขา แต่เขาไม่เคยรู้สึกผูกพันกับใครเลยสักคนอ วันหนึ่งนายหมอคอมได้พบกับนางเอกสาว ชื่อนางพยาบาลน้อย เขารู้สึกแปลกใจกับตัวเองมาก เพราะเขาไม่เคยรู้สึก
ทำต่อ
อ่ะถ้าผม space bar ไปจะเป็นการหยุดชั่วคราวนะครับผม คือถ้าณณขณะที่เราฟังอยู่เนี่ย เรายังไม่มีการเคลื่อนที่ของ cursor นะครับ ปุ่มจะอยู่ที่ปุ่ม pause หรือปุ่มหยุดชั่วคราวเนี่ยครับ แล้วเมื่อเรากดเขาก็จะหยุด ถ้าเราอยากจะฟังต่อก็ space bar
หยุดชั่วคราว
แบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน เขารู้สึกผูกพันกับนางพยาบาลน้อยมาก
ทำต่อ
โอ้โอ้มีคนมาหา อ๋อ ไม่ใช่ครับผม ผม ผมกดหยุดเองนะครับ กด space bar ก็จะหยุดนะครับผม แล้วก็เราก็พร้อมแล้วก็ฟังต่อก็กด space bar อีกได้
หยุดชั่วคราว
และเขาอยากจะใช้เวลากับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ นายหมอคอม
อ่ะ
ทำต่อ
ประมาณนี้ละกัน หรือถ้าเรากดลูกศรลงไปล่างๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีให้คุณกดอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลูกศรลงมาเรื่อยๆเลยโอ้โหนิยายนิยายยาวมาก
นายแต่วันเพราะและนายเขาแต่เธอเขานายท่านายเขานายเธอคือ นายเขาท็อกท็อกเมนูเมนูคลิกแคปเบิลอินพุตสำหรับข้อความเอาเมนูบัตท็อกเกิลบัตท็อกเกิลบัตทน็อตเพชชอบเขาสัญญากับตัวเองว่าท็อกเกิลบัตทน็อตเพชชอบ
อ่า อ่า ก็คือจะมีให้คุณเลือกว่า อุ๊ย ชอบคำตอบนี้ที่ Google Bard แนะนำให้เรากับ
ท็อกเกิลบัตทน็อตเพชไม่ชอบ
อันนี้ไม่ชอบ ก็คือสามารถแสดงความคิดเห็นให้เขาได้ เพื่อที่เขาจะได้ไปปรับปรุงในอนาคตได้
เมนูบัตทอนโคและซับเมนูแชร์ส่งออก
และเมนูต่อมาคุณกดลูกศรลงมานะครับ ก็จะมีให้คุณเลือกแชร์และส่งออก ส่งออกไปยังอีเมลก็ได้นะครับ ส่งออกไปยังในส่วนของ Google เอกสาร อ่า ตรงนี้ก็ได้นะครับผม
เมนูบัตทอนโคและซับเมนูแสดงตัวเลือกเพิ่มเติม
อ่า แล้วก็คุณสามารถกดตัวลูกศรลงไปหรือกดตัว e echo
คลิกแคปเบิลอินพุตสำหรับข้อความคำสั่ง edit multi line ป้อนพร้อมที่นี่
นี่ป้อนพร้อมที่นี่เนี่ยครับ input ตรงเนี้ย space bar เข้าไป แล้วก็พิมพ์ พิมพ์เสร็จแท็บไปที่คำว่าส่งข้อความ แล้วก็รอคำตอบ ถ้าคุณไม่อยากอ่านเองก็กดฟังแบบเดิมก็ได้ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ อันนี้สาธิตเบื้องต้นนะครับ จะใช้งานบน iPhone ก็ใช้ปัดซ้ายปัดขวาลองสำรวจดูดีๆ ไม่ยากเกินไป ใช้ผ่าน Safari นะครับ พิมพ์ bard dot google dot com ในช่องที่อยู่ ส่วน Android ก็เข้าที่ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ พิมพ์ในช่องที่อยู่ว่า bard dot google dot com แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ตามปกติทุกระบบปฏิบัติการใช้งานใกล้เคียงและเหมือนกัน มีปุ่มฟังนะครับ ฟังได้ทุกระบบปฏิบัติการโดยใช้เสียงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกด Escape แล้วกดตัว B Bravo ไปที่
แสดงตัวเลือกแชร์ส่งไม่ชอบท็อปชอบท็อกเกิลทำต่อบัตทอน
เนี่ย เนี่ยจะมีปุ่มทำต่อตรงเนี้ย เรา Space Bar ฟังต่อจากเมื่อกี้ได้เลยปึ้ง
หยุดชั่วคราว
เริ่มที่จะจริงจังกับนางพยาบาลน้อยมากขึ้น เขาเริ่มที่จะทำตัวให้ดีขึ้น เขาเริ่มที่จะอ่อนโยนมากขึ้น
ทำต่อ
เอออันนี้เรื่องแต่งนะครับ เรื่องจริงเนี่ย พยาบาลของผมไม่ใช่ชื่อน้อยนะ แต่ก็มีมีน้อยเพิ่มอีกสักคนก็ดี อื้อลาไปก่อนแล้วดีกว่าครับ กับผมสีโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ ลองไปใช้งานกันดูกับ Bard เอ ไอ สุดเจ๋งตัวใหม่ แต่ต้องเข้าใจเขานะครับว่าเขายังใหม่อยู่กับ Google บริการหมอคอม สวัสดีครับผม